ผมเขินแล้วครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าผมจะ
เพชรพี่จะทำงานอย่ายุ่ง นั่งนั่งนั่งไม่เอาไม่เอา
คุณ
เจ็บพี่จะทำงาน นั่งลงเฉยๆ
ได้ครับคุณลุงรออยู่ข้างนอกครับ เอ้า เชิญเข้ามาสิ จะได้มาทำความรู้จักกับผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเอาไว้ ไปไปไป ครับนาย
พี่จะทำงาน ดูมัน
เอาที่ผมเตรียมไว้นะครับ
อืมดูมัน พี่จะทำงาน นั่งดีๆนอนเฉยๆเลย ไปเลย ตรงนู้น นอนตรงนู้น นอนตรงนู้น
คุณลุงบอกว่าไม่มีอะไรครับแค่อยากคุยกับนายเรื่องคอนเสิร์ตแค่บอกว่าซ้อมจนเสร็จก่อนค่อยคุยก็ได้ครับ
อืม
โอเคโอเค
อ่ะอ่ะพอใจยัง
แม่
อ่ะพอละ มานอนดีๆ นอนดีๆนอนดีเออ
เลยไม่ได้ทำความรู้จักกันเลย
นอนดี
ไม่เป็นไรครับคุณอิทธิ เพราะว่าถึงยังไงนะก็ต้องได้เจอกันอยู่ดี และยิ่งสาวๆสวยๆอย่างคุณรุ้งเนี่ย ผมรอได้ครับ